อันนี้สร้างสวบด้วยครับสร้างสวบสวบย่างเดียวครับ
อยู่กับทีมงานนะครับผมทีมงานมื่อนี้ฝนตกนะครับ คือเก่าเหรอครับมดมือมดเคลื่อน บ่ได้เฮ็ดหยัง อยู่กับสางคมผ้าสวบคือเก่าเหรอครับ กำลังสวบบอกคอครับ เมืองเมืองครับเมืองเมืองเมือง อืมงานอืม
สอบสอบไหมขอว่าท่าน
อันนั้นก็ สร้างเตือ ผ้าสวบครับกำลังเฮ็ดกับเขาครับ กำลังฝึกไว้ครับผมห้าเสียเอาลูกเอาเมียว่าสั่น มีแผนครับมีแผนสูงอยู่คนนี้ อันนี้ก็สร้างอื้นครับสร้างอื้น เมื่อคืนฝนตกห้องเมื่อคืนครับ เมื่อยังนะครับเมา เมาครับ บ่ได้กินข้าวแรงสองมื้อแล้วครับ ได้ยินว่าน่าจะอ้อมหมูแล้วครับ เอาหัดไว้หัดไว้ อย่าปาดมือของเด้อน้องเอ้ย ก็หนางานเก่านะครับหนางานใหญ่รีสอร์ทแล้วครับแต่รีสอร์ทนะบ่แม่น ใหญ่กุฏิครับผมพอพิษ เฮ้ย
มือนี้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 
รีสอร์ทผ่านละพอซื้อกันละ
ผมมุ่งหลังคาตากฝนนะ
ก็ หนางานอยู่สารคามนะครับผม มื้อนี้สร้างคมว่าสิผ้ามุ่งหลังคาตากฝนนะครับ สร้างคมสายสวบนะครับ เอาจำกับปีมกันนะ อ่างนะอ่างอ่างคนเขาอยากนะ
อืม ปีว่าไรวะ
กะปีบ่ไหล นั่นละ นั่นละ
อย่าสั่นอย่าสั่น สั่นสู่ด้วยครับไม่สั่นถอย
สั้นสูบ่
อืม
โอ้ย นานโอ้ย สมไปเลยเนี่ย บอกเข้าไปว่าบักคอหวาน
ขอวัดเร็วขอขอวัด
เออข่อยโพดลงแล้วว่าบักคอหวาน ใครอยากกินผักแชทมากครับวางทีละ หวานร้อยเปอร์เซ็นต์บักคอต้นนี่ ถ้าสมสามารถขึ้นหน่วยเลยครับ กินเข้าไปแล้วมันสมเอามาขึ้นนะครับ บักคอต้นนี้นะครับ
อ๋อไปได้แล้ว
น่าน
กูกูก็เห็นคอเนี่ยมันเห็นว่ายังไข่
นี่ นี่ของแท้
กูเห็นคอว่ายังไข่ผมเห็นยังไข่
เราเห็นหัวยิงไข่แล้วเราไม่ได้เห็นตะไคร่
คนละวัด
คนละวัดคนละวัด
เจ้ โอ้มันอยู่คนละเขตบ่ เราว่าเราเห็นตะไคร่เด้เราไม่ได้เห็นหัวยิงไข่ไหม
ขนาดมันวัดยังก่อนลุง
วัดนี่แหละมึงบอกมึงเห็น
เออ
เห็นบ่เหรอ
เอา วันยังไข่
แมวแม่จังไดมือต้มไก่นั่น
โอ้ ยกูเป็นคนพิบ้าด้วยล่ะ
อยู่ใส่ลุง
เฮ้ย
อยู่หุ่นบ่ อยู่เงากล้วยนะ
ข่อยหูอย่างหนึ่งว่าข่อยจะไปหาหัวยังไข่เพราะหยังข่อยเห็นต้นมะเขือมันน่าจะมีหัวยังไข่ผมก็เลย
อืม
ย่างน้ำไป แล้วก็งูเป็นอย่างนี้เปียดมรถ
เอามากัดมึง
วัดเป็นว่า
โอ้ยเสียดายเด้ กอกหลอกไก่ว่าหมดแรงนี่ ขอไก่อาจารย์อีก
โอ้ทำบาปมาหลายมือเลย
เฮ้ย มันเป็นวงเวียนชีวิต
มันนั่นก็สามโกง
นั่นนะมันเป็นวงเวียนชีวิต
เสียหลัก
เขาจะคิดแบบแบบ นั่นไปเอายิ่งเอาเป็ดนั่นนกเป็ด พ่อที่สร้างคมเจ้า
ตัวอีกมุดมุดเอาเลย
เอาอีกเอาอีก
นกเป็ดน่ะน้อยยิ่งจะโตมันตายเอา
ตายแล้วเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินบักคอบักคอหวานนะครับต้นเนี่ย สามารถขึ้นไว้เลยนะครับกินเข้าไปแล้วเมื่อวานครับ สามารถส่งขึ้นนะครับ
ไปหาปุ่ม เหลืออยู่กระสอบหนึ่ง
สังคมสายสวบนะครับ ทั้งจวดทั้งสวบครับสายจวดกับพองกัน อืมนี่มึงมึงครับมึงกะปินี่เราหมักจังซี่แหละครับ
พ่อขี้ดินหมองได้ซุ่มๆมาขวดได้บัดนี้
อืม
เราหมักเหม็นๆคือกะปินี่แหละครับ
ข้าวองหลวง
นั่นอืม
ครับ
ได้การ เป็นแต่ได้กินว่าสร้างเตอมาเนี่ย
เงี้ย
มันหนึ่งมือบอลเนี่ยฝนกำลังเข้า
มึงเห็นยังไง มึงยีทอดบ้าน
ทอด
หั่นบางๆทอด
บ่เข้า บ่มีหวานหรอกน้ำมันหลายปานนี้
เดี๋ยวจะมึง
ใส่น้ำมันเต็มกระทะใส่เดือดๆน้ำมันหมด
จัดไปจวดเลย
ดีเด้อลุงผมดีเด้อดีเด้อบัด
รสดียังวะล่ะครับ
บ่ห่างเป็น
เอาเลยเอาเกลือใส่น้ำจังหน่อย มันเค็มๆมันยังไม่เปลือง
เนี่ย
มึงนะครับมึงมือนี้สร้างเตอที่เขาเขาให้ซูโม่กินนะครับ
เรื่องหมดว่ะ
ฮัดไว้นะครับฮัดไว้ได้ยินข่าวว่าสิเอาเมียมาอยู่น้ำมาสั่น
โอ้ไปตัวไปจีบ
กำลังสิเก็บเงินสร้างห้องเนี่ยครับช่วงนี้
โอ้ไปตัวไปจีบเลย
ฮะ ห้องเชือดครับ
ของเก็บเสียง
เวลาว่างๆนะครับของทีมงานครับมื้อนี้ฝนตกนะครับเลยบ่ได้ลงงานแต่เช้านะครับ อยู่กับสร้างอึ่งนะครับ หลายซื่อครับทั้งแบ่งทั้งอึ่งนะครับทั้งศักดิ์สิทธิ์นะครับ แต่ส่วนมากจะเป็นอึ่งครับยามฝนตก ห้องมืดขึ้นครับบ่มีหยังเมา ก็สิมีแต่ยามมื้อแลงนะครับสังสรรค์ ทีมงาน ยามเฮ็ดงานบ่มีครับ
เข้มห้องบ่มี
เป็นกฎครับบ่ให้กินเหล้า
แล้วยกขึ้นยัง
กระเทียมบ่มีมึงเชื่อหยัง
เคยเห็นในถัง
บ่มีมึงเสียกูนี่ มึงหมดแล้ว
เว้ย
น้ำแข็งก็มีบ่ได้กินน้ำแข็งสองมื้อละ
ตู้ไปกินไปอีกพ่อเฮ็ดผักมันกินได้วะนี่
เฮ็ดอันนี้เฮ็ดอันนี้ต้นบ่กินมาได้
เนี่ย
คนกินเขากินอยู่แต่ว่าคนเขาบ่กินก็บ่กิน
เนี่ย
มันสิดอกง่ายๆดอกเฮ็ดอันนี้
กินได้ปะ
เฮ็ดอิหยังนี่ล่ะเขาเอิ้น เออ
มันกินหอมๆเลย
คนเขากินเขากินอยู่เด้ แต่ว่าบ้านเฮาบ้านเฮาบ่อันนี้ แต่ก็มันเป็นเงาไงเนี่ย เห็ดนี่แต่ก็มันเป็นเงาไงเนี่ย ดอกไงพร้อม
แต่ว่ากันทัดเย็ด
เห็ดนะครับเห็ด
ยิบมากเลย
บางหม่องเขาก็กินอยู่
ก็กินมันหอมเลย
นี่ด้วยครับต้นบะข้อหวาน
ต้นบอกว่า
บะข้อหวาน
ออกน้อยเป็นเห็ดบอก
อืม หวานแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้ากินเข้าไปแล้วว่าหวานสามารถเอาขึ้นได้
ไปโฆษณาเลยเห็นกินอย่างหวาน
ไม่เอาขึ้นได้สามารถว่าหวานกินเข้าไปมันบ่หวานเอาขึ้นได้
ต้นบอกว่าออกน้อยเป็นเห็ด
ก็จะประมาณนี้นะครับผม สำหรับทีมงานนะครับเมื่อนี้ก็จะเอาของขึ้นรถนะครับ เขาเอาของใส่เรียบร้อยนะครับผมก็เสียเก็บของขึ้นรถ แล้วอีกส่วนก็สิไปมุงหลังคานะครับผม ก็สิไปต่ออีกงานหนึ่งนะครับแถว ในเมืองสารคามนะครับผม เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับเดี๋ยวอัปเดตหนังงานในเมืองนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสนใจติดต่องานไหนนะครับผมศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ดนะครับ ทีมงานก็จะอยู่แบบนี้แหละครับนอนไผนอนมัน เต็นไผเปไผเปมันนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามชมคลิปหน้านะครับผม
แม่นี่ก็บ่